ไอ้ลาไอ้ลาอาบน้ำให้น้องแน่จะบ่น้องอยากอาบน้ำแหมอาบน้ำให้น้องแน่
บ่ต้องอาบ มึงสิอาบหาสิแตกยังฮะ อาบมึงคือสกปรกคือเก่าบัดยามแม่มึงดูน่ะ มึงคือมาหูจักอาบฮะ มึงอย่ามากวนกูนะกูเหยียบคอเอาเด้ มึงไปไกลๆกูเลย อย่ามากวนกู
เขาอยากเล่นน้ำแหม
บ่ต้องเล่น มึงสิเล่นหาสิแตกยังฮะ เดี๋ยวสุดเปียกมาน่ะ แม่มึงกับมาด่ากูอีก เดี๋ยวกูต้องไม่อยากซักสุดให้มึงอีก มึงไปอยู่ซื่อๆเลยนะ มึงไปดังซื่อๆเลย หาจะเรื่องมาให้กูเลยตบกับบาลมึงได้ล่ะ
เออไอ้นั่นไอ้ลาเขาเขาอยากกินข้าวไหมที่ท้องห้องหิวข้าว
โอ้ย มึงสิมาอยากอย่างเวลานี้ กูเล่นโทรศัพท์อยู่ มึงไปหาเล่มใหม่เล่มไหลก่อนไป เด็กน้อยอหย่างแดกดูแดกดันนะพดกูข้านหาให้กินแล้วเด้
หิวข้าวเฮ้หิวข้าวหิวข้าว
เดี๋ยวนะ มึงรอกูแป๊บนึงนะ กูสิหาให้มึงแดกนะ ถ้ามึงบอกกินมึงตายมือนี่ กูเริ่มสิทนมาไหวกับมึงแล้วนะ
เย้
เอานี่สิแตกแต่เขาได้ดอกนะมือนี่ มึงสิกินเองหรือมึงใส่กูป้อน ถ้ามึงให้กูป้อนนะ มึงถือไม่แส่กูแท้มือนี่ กูฟาดมึงแท้
บ่อยากกินแล้ว
โอ้ยอีสารเลวเอ้ยจะเป็นมึงเอาใจยากคักเนาะอีน้องซวยอีสารเลว มึงเศร้าให้แม่มึงสิเศร้าให้บ่มึงเศร้าให้แล้วนี่ถ้ามึงบ่เศร้านะกูสิทอดใส่หัวมึงแตกแตกตับมึงแล้วนี่ล่ะ ตายห่านี่แหม่มึงเศร้าให้แม่มึงเศร้าให้แล้วนี่กูสิฟาดมึงอีหลีนะกูสิบอกให้กูสิจัดการมึงแล้วนี่นะ
เอลาเขาปวดชิงช่องอ่ะ
เฮ้ยปวดมึงก็ไปหาเงาเองไปแม่ไปแม่ไปหาเงาเองเลยฝึกเอาไว้มึงไปแม่ไปแม่
เอาไปเยี่ยวเองก็ได้ย่านไอลาเฮ้ไอลาเป็นตาย่านไหมเขาจะฟ้องอีแม่ว่าไอลาด่าเขาอีประสาท
ไอ้สอนมึงเบาแบบนี้มึงกลับมาดิเลยนะอีน้องเว้ย เฮ้ยห่ามึงเอ้ยกูเฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้กูสิบอกแม่จังไดกูเฮ็ดเพื่อนพังอีกแล้วทานมันพังนี่มันพัง